การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าฝนที่เต็มไปด้วยสีสันเจิดจ้ามีกิ้งก่าตัวน้อยชื่อม่วงจิ๋วม่วงจิ๋วเป็นกิ้งก่าที่มีความสามารถพิเศษเขาเปลี่ยนสีได้แค่สีเดียวเท่านั้นในขณะที่กิ้งก่าตัวอื่นๆในครอบครัวสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกเฉดตั้งแต่สีแดงเพลิง สีเขียวมรกตไปจนถึงสีเหลืองอร่ามแต่ม่วงจิ๋วไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเขาก็เปลี่ยนได้แค่สีม่วงอ่อนและลาเวนเดอร์เท่านั้นสายรุ้งชีวิตที่แตกต่าง ทุกเช้าเมื่อครอบครัวกิ้งก่าไปซ่อนตัวตามใบไม้และดอกไม้พ่อกิ้งก่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวมะกอกเพื่อซ่อนในพุ่มไม้แม่กิ้งก่าเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มเพื่อซ่อนในดอกกล้วยไหมป่าส่วนม่วงจิ๋วก็ยืนอยู่กลางใบไม้สีเขียวโดยมีตัวเองเป็นสีม่วงสว่างเด่นอยู่คนเดียวโอ้ยม่วงจิ๋วใครๆก็เห็นลูกหมดแหละพยายามเปลี่ยนเป็นสีเขียวสิลูกแม่กิ้งก่ากระซิบอย่างเป็นห่วงม่วงจิ๋วพยายามอย่างเต็มที่เขาเบ่งผิวขมวดคิ้วและนึกถึงใบไม้แต่เขาก็ยังคงเป็นสีม่วงลูกโป่งการค้นพบความพิเศษเพื่อนๆสัตว์อื่นๆในป่ามักจะหัวเราะเขาดูนั่นสิกิ้งก่าสีลูกอมจะซ่อนตัวในป่ายังไงเนี่ยท่าเด่นซะขนาดนี้ม่วงจิ๋วรู้สึกเศร้ามากเขาปีนขึ้นไปอยู่บนกิ่งไม้ที่สูงที่สุดและมองลงไปที่ป่าสีเขียวความเศร้าทำให้สีม่วงของเขาเข้มขึ้นเล็กน้อยทันใดนั้นมีผึ้งแก่ตัวหนึ่งชื่อออสบินมาเกาะใกล้ๆออสเป็นผึ้งที่ทำงานหนักมากจนสายตาเริ่มไม่ดีอู้หูที่ตรงนี้มันวิเศษจริงๆดอกไม้น้ำหวานสีม่วงที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยขอบคุณนะหนุ่มน้อยออสพูดแล้วเริ่มดูดน้ำหวานจากตัวม่วงจิ๋วม่วงจิ๋วตกใจเดี๋ยวก่อนฉันไม่ใช่ดอกไม้นะฉันคือกิ้งก่าออสเบิกตาโตโอ้ขอโทษทีแต่สีม่วงของเจ้าน่ารักมากเลยนะและมันก็ช่วยฉันได้มากด้วยช่วยอะไรเหรอม่วงจิ๋วถามออสอธิบายว่าเมื่อผึ้งอายุมากขึ้นสายตาจะเริ่มแยกสีเขียวกับสีอื่นๆยากขึ้นแต่สีม่วงที่สว่างไสวของเจ้ามันโดดเด่นมากฉันสามารถมองเห็นเจ้าได้จากระยะไกลและรู้ว่าที่นั่นมีความหวังและความปลอดภัยอยู่หัวใจสีม่วงภารกิจสีม่วงหลังจากนั้นม่วงจิ๋วก็รู้ว่าสีม่วงที่เขาเปลี่ยนได้เพียงสีเดียวไม่ได้เป็นจุดด้อยแต่มันคือของขวัญเมื่อลูกนกตกจากรังพ่อแม่นกจะมองหาสีม่วงของม่วงจิ๋วเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะมันเด่นชัดในความมืดเมื่อสัตว์ตัวเล็กหลงทางพวกเขารู้ว่าถ้าเห็นสีม่วงก็แปลว่าพวกเขาได้เจอเพื่อนที่พร้อมจะช่วยนำทางกลับบ้านวันหนึ่งเกิดพายุใหญ่สัตว์หลายตัวหนีไม่ทันกิ้งก่าตัวอื่นๆเปลี่ยนเป็นสีเข้มเพื่อหลบในเงาแต่พวกเขากลับหลงทางเพราะมองไม่เห็นกันเองแต่ม่วงจิ๋วตั้งใจเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสีม่วงที่สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาปีนขึ้นไปบนยอดไม้ท่ามกลางสายฝนที่มืดมัวสีม่วงของเขาจึงกลายเป็นสัญญาณไฟนำทางที่สว่างไสวมาทางนี้ตามสีม่วงมา ม่วงจิ๋วร้องบอก เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างวิ่งตามแสงสีม่วง และพวกเขาทุกคนก็รอดพ้นจากพายุได้อย่างปลอดภัย ถ้วยรางวัลบทสรุป พ่อแม่กิ้งก่ากอดม่วงจิ๋วด้วยความภาคภูมิใจ ลูกไม่ได้มีแค่สีเดียว แต่ลูกมีสีม่วงแห่งความกล้าหาญและสีม่วงแห่งความหวัง พ่อกิ้งก่ากล่าว ม่วงจิ๋วเรียนรู้ว่าการแตกต่างไม่ใช่ความผิดพลาด และสิ่งที่ทำให้เราไม่เหมือนใครนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราพิเศษและมีประโยชน์ เขายังคงเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้แค่สีเดียว แต่ตอนนี้สีม่วงของเขากลับเป็นสีที่สำคัญที่สุดในป่าฝนไปแล้ว